สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยเนาะแล้วก็คลิป Situationship นะคะ EP ที่ 37 นะคะเค้กก็จะมาอ่านไพ่เหมือนเดิม ซึ่งวันนี้นะคะ เรามีไพ่สำรับใหม่มาอีกแล้วนะคะ <laughs> ของมันต้องมีเนาะ <laughs> เป็นอันนี้แต่ Game of Thrones นะคะ เป็นซีรีส์เรื่องโปรดของเค้กเลย สวยมาก สวยมากๆ โชว์ <laughs> ด้านในนะคะก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น guidebook นะคะ guidebook ก็จะเป็นแบบว่า ที่แบบบอกว่าการ์ดใบนี้หมายความว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งมันก็จะมีความหมายบอกทั้งแบบในเรื่องของความหมายทั่วไป แล้วก็แบบโรคภัยการงานเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกหมดเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวไพ่นะคะ ถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้ก็จะรู้ว่าด้านหลังแบบนี้นี่คือลายของ throne หรือว่าบัลลังก์นะคะ สวยมาก นี่ด้านหน้าก็จะเป็นไพ่ด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออีกริดปะกับจอห์นสโนว์ Jon Snow you know nothing Jon Snow you know nothing แล้วก็เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ เค้กชอบมาก มันสวยมากนะคะ มีใครอีก นี่เค้กเป็นแฟนคลับเขานะคะ เจมี่ ลานิสเตอร์ <laughs> แล้วก็จะมีแม่มังกรอะไรอย่างงี้ด้วย โอเคล่ะ เดี๋ยวเค้กจะก็เราก็จะสับไพ่เหมือนเดิมแล้วก็ตัดครึ่งนึงแล้วก็อ่านนะคะ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ หรือว่าเป็นเรื่องราวของใครก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องราวของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตที่เกิดขึ้นแล้ว หรือว่าเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ หรืออาจจะเป็นอนาคตก็ได้นะคะ เค้กก็อยากให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องเล่าทั่วๆไปนะคะ จากไพ่เหล่านี้อะไรเงี้ย เค้กขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ เราก็จะตัดครึ่ง เราก็จะอ่านครึ่งหนึ่งนะคะ โอเค เค้กขออนุญาตเริ่มเลยนะ โอเค ตัวคุณเนี่ย อาจจะพูดกับเขาตรงๆอะนะคะว่าเฮ้ยระหว่างเราเนี่ยคืออะไร ระหว่างเราสองคนเนี่ยที่คุยกันมาเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือแบบเริ่มจีบเริ่มคุยเนี่ย ตกลงคิดอะไรกันแน่ระหว่างเราสองคนคืออะไรคุณอาจจะยิงคำถามออกไปแบบนี้ และสิ่งที่ได้ตอบกลับมาหรือว่าความจริงที่คุณได้รับรู้ก็คือ เขาไม่โสด เขาไม่โสดแต่ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณแต่ตัวเขาไม่โสด คุณเองก็จะแบบ อารมณ์แบบจึก เพราะอะไรเพราะคุณรู้สึกดีๆกับเขาไปแล้วนะคะเหมือนคล้ายๆแบบคุณชอบเขารักเขาไปแล้วคุณถึงได้ถามไงว่าเฮ้ยระหว่างเราคืออะไร ส่วนเขาก็แบบ ระหว่างเราเหรอ เราก็รู้สึกดีๆกับเธอนะแต่ว่าเราไม่โสด ตัวเขาอาจจะอยู่ใน commitment นะคะอยู่ใน commitment คืออยู่ในความสัมพันธ์กับ คนของเขา อะไรอย่างเงี้ยเนาะเขารู้ ว่าคุณเนี่ย คุณสมควรที่จะได้รับอะไรที่มันแบบว่า ยุติธรรมแล้วก็ดีกว่านี้ไม่ใช่แบบว่าต้องมาอยู่ในความสัมพันธ์แบบ 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขารู้นะคะเขารู้ว่า ตัวคุณน่ะมีค่ามากกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ยและตัวคุณเองอะคุณมองเขาเป็น คนที่ใช่มาตลอดคือตั้งแต่รู้จักกันน่ะ คุณชอบเขารักเขา คุณทำอะไรดีๆให้เขาเยอะแยะเลยอะแล้วก็คุณมองว่าเขาเป็นคนที่ใช่ของคุณมาตลอดแต่พอ เรื่องราวมันออกมาเป็นแบบเนี้ย เขาค่อนข้างที่จะ ยอมรับ กับการตัดสินใจของคุณและเขาค่อนข้างที่จะ เข้าใจถ้าคุณจะตัดสินใจเดินออกไปจาก ความสัมพันธ์นี้หรือว่าบล็อกเขาหรือว่าหยุดคุยกับเขาอะนะคะเพราะว่า เขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะ รั้งหรือว่าดึงคุณไว้ให้อยู่ในความสัมพันธ์แบบ 2-3 คนน่ะ อย่างที่เค้กบอกว่าเขารู้ว่าตัวคุณมีคุณค่ามากกว่านั้นคุณควรที่จะได้เจอกับคนที่แบบเหมาะสมกับคุณอะไรประมาณเนี้ยอะค่ะ คุณรู้สึกว่า พอเขา อันนี้คือภาพที่คุณมองที่คุณมองเขาเนาะแบบคนที่ใช่อะไรอย่างงี้เนาะ แล้วพอมันเกิดเรื่องที่แบบ ทำอะไรลับหลังหรือความลับมันถูกเปิดเผยอะพอมันเกิดขึ้นปุ๊บคุณก็รู้สึกว่า โอเคนาทีนี้มันต้องเลือกความถูกต้องมาก่อนความถูกใจ คุณก็เลย เค้กคิดว่าคุณน่าจะหยุด เขา ยอมที่จะปล่อยคุณไป เพื่อความถูกต้องเหมือนกัน คุณเลือกที่จะหยุด และไม่ไปต่อกับเขาเหมือนกัน ทั้งสองคนเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง คุณหยุดจริงๆอะนะคะเค้ก ว้าว คุณหยุดจริงๆ คือคุณแบบ hold back พลังงานหมดเลย คือคุณแบบอะไรที่เคยทำดีๆให้เขา ข้อความดีๆ ความรู้สึกดีๆ พลังงานดีๆที่คุณเคยส่งให้เขาอะ คุณดึงกลับหมดเลย เพราะว่า อย่างที่เค้กบอกว่าคุณเลือกสิ่งที่ถูกต้อง มากกว่าความถูกใจ เลือกทำตามสิ่งที่มันเป็น ถูกศีลธรรมอะมากกว่าผิดศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ตัวเขาอะ เขาเลือกไปต่อกับอีกคนนึงใช่ไหม เพราะว่าโอเคเขาก็อยู่ในความสัมพันธ์นั้นเนาะ แต่ตัวเขาอะรู้นะคะ ว่าคนที่เขาคบอยู่อะ ไม่ใช่สำหรับเขาอีกแล้ว เขารู้ ว่าคนคนนั้นไม่ใช่ แต่คนคนนั้นที่เขาคบอยู่อะ ไม่ได้ทำอะไรผิด คนคนนั้นเคยเป็นคนที่ใช่ เป็น The Empress คนที่เขาเคยคิดว่าใช่ แต่ณปัจจุบันหลังจากที่เขาเจอคุณอะ คนคนนั้นไม่ใช่อีกแล้ว ไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาอีกแล้ว ถ้าคุณไม่ได้คุยกัน เขาคิดถึงคุณมาก ถ้าเขาส่องคุณได้บนโซเชียลต่างๆอะ Facebook IG Twitter อะไรเงี้ย ส่อง แล้วเขาก็ชมคุณอยู่ไกลๆว่าแบบ สวยขึ้นนะ ดูดีขึ้นนะ ชีวิตคุณที่มันไม่มีเขาอ่ะ มันคง แฮปปี้ดีเนาะ คุณถึงได้อยู่ใน energy เนี่ย ในแบบที่ เป็นตัวของตัวเอง ดูดีดูสดใส ดูมีความสุขอะค่ะ อันนี้คือภาพที่เขาเห็นคุณบนโซเชียลมีเดีย หรือว่าแบบ แค่ว่าเขามีรูปคุณอะ เขาได้เห็นรูปคุณ แล้วเขาก็ชมว่าคุณแบบดูดีสวยแล้วก็มีความสุขในแบบที่คุณเป็น แม้ว่าชีวิตคุณจะไม่มีเขาอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆแบบเขาแอบรักแอบชอบแอบให้กำลังใจคุณอยู่ไกลๆอ่ะ ถึงแม้ไม่ได้คุยกันก็ตามอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณรู้สึกว่าการไม่ได้คุยกันกับเขาอ่ะ คุณคิดถึงเขา คิดถึงบทสนทนาที่เคยคุยกัน คิดถึงตอนที่แบบสมมติว่าคุณเหนื่อยแล้วเขาเคยส่งข้อความมาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณคิดถึงสิ่งเหล่านั้น แต่คุณก็ได้แต่คิดถึงแล้วคุณได้แต่คิดถึงแล้วคุณก็รอ รอแบบเจ็บปวดด้วยนะ รอแบบที่ ไม่รู้ว่าจะข้ามผ่านความรู้สึกนี้ไปได้ยังไง เหมือนคล้ายๆ รอรถไฟที่สนามบินอะไรอย่างเงี้ย รอว่าเขาอาจจะติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเขาคงไม่ติดต่อมาหรอก เพราะเขามีคนของเขาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ คือคุณไม่ได้อยากรอ แต่มันยังรัก มันยังคิดถึง คุณยังมองหา คุณยังมองหาเขาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเขาอะ ตั้งแต่รู้ว่า คนที่เขาคบอยู่มันไม่ใช่อะไรอย่างงี้เนาะ เขาก็แบบ คือพอคนเราใจมันเปลี่ยนอะ มันก็ไม่ได้อยากจะพยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์หรือว่า ใส่พลังงานใส่ energy ในความสัมพันธ์นั้นเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ คล้ายๆแบบเขาหยุดทำงานในความสัมพันธ์นั้นไปกับคนนั้นอะไรเงี้ย เขาพยายามที่จะแสดงออกให้คนอื่นๆเห็น หรือถ้าเขารู้ว่าคุณดูอยู่ ส่องอยู่ แอบสืบเรื่องของเขาอยู่ เขาจะพยายามทำให้เห็นว่าเขามีความสุขดีนะ เขาก็มีความสุขกับชีวิตเขาดีไม่ได้เป็นอะไร แต่มันเป็นแค่ poker face เป็นแบบว่า สิ่งที่ pretend อะแบบแสดงให้เห็นแต่ข้างในอะ ไม่ไหวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณอะ คิดว่าคุณส่องเขาจริงๆแล้วคุณก็ คิดว่าเขาอะ happy กับแฟนเขาคนของเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ คุณรู้สึกจริงๆว่า เขาก็ happy ดีที่ไม่มีคุณเขาคงไม่ได้คิดถึงคุณหรอก คงมีแค่คุณคนเดียวมั้งที่แบบรอการติดต่อจากเขาอยู่แบบเนี้ย คงมีแค่คุณคนเดียวที่เจ็บแล้วก็ร้องไห้อยู่ตอนกลางคืนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เขาพยายามที่จะโฟกัสไปที่งาน เงินอย่างเงี้ยค่ะ พยายามที่จะแบบโฟกัสไปที่งานกับเงินเพื่อที่จะไม่คิดถึงคุณ ในระหว่างที่เขาว่างอะ ระหว่างที่เขาทำงานแล้วเขาว่าง เขาน่าจะคิดถึงคุณอะ แบบหยุดความคิดไม่ได้ คิดถึงไม่พอ น่าจะเข้าไปส่องด้วยอะ The Star ขึ้นมาใช่ไหม ตัวคุณพยายามที่จะแบบ ไม่เศร้าโศกเสียใจ พยายามที่จะแบบ ไม่เป็นไร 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 อย่าร้องไห้ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบคุณแบบพยายามมาก คิดว่าเขาคิดถึงคุณมากอยู่นะ แล้วเขาคิดหนักด้วยว่าแบบ จะเอายังไงต่อดี เพราะว่า เนี่ย คือเขาพยายามโฟกัสไปที่งานที่เงินเนาะ แต่ในระหว่างนั้นเขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่อะแล้วเขาแบบ เขาพยายามที่จะหาทางออกให้กับเรื่องเนี้ยว่าเขาจะทำยังไงดีอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณคิดว่าเรื่องเนี้ยมันจบไปแล้ว มันจบไปแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเขาไม่ได้สนใจไม่ได้คิดถึงคุณแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือคุณแบบ คุณไม่รู้เลยว่าตัวเขาคิดอะไรยังไงอยู่ เพราะมันไม่ได้คุยกันไม่ได้ติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคมองว่ามันน่าจะเป็น separation อะไรเงี้ย คุณคิดว่าเขา give up ไปแล้วนะคะ คิดว่าเขายอมแพ้ไปแล้วในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาก็คงแบบ continue กับคนของเขาไปอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่ตัวเขาเนี่ย เริ่มแล้ว เริ่มแบบ ถ้าเข้าไปคุยจะคุยยังไง จะพูดว่าอะไรบ้าง แล้วถ้าเข้ามาคุยแบบอย่างนี้อย่างนี้ คุณจะตอบเขาว่ายังไง คุณจะแบบ คุณจะยังพูดคุยกับเขาไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาค่อนข้าง ไม่มั่นใจในตัวเอง แต่ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มั่นใจในตัวเอง แต่เขาจะไม่นิ่ง ไม่นิ่งดูดายอะ เขาอาจจะแบบเข้ามาแค่แบบว่า Hi how are you สวัสดีเป็นไง <laughs> สบายดีไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ เข้ามาแบบเช็ค แตะๆดูว่าแบบ เอ้ย คุณเป็นยังไง อะไรประมาณเนี้ย แล้วคุณก็จะงงๆว่า ฮะ ไม่ได้คุยกันตั้งนาน แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นก็แบบ คือคุณผ่านการร้องไห้เจ็บปวดมา แล้วพอเขาโผล่มา มาแบบ มาแค่แบบประโยคสองประโยคก็แบบ Hi how are you สบายดีไหม แค่เนี้ย แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าแบบ ประมาณนั้นน่ะ แต่ในความที่คุณรู้สึก ไม่ค่อยดี รู้สึกโมโห หรืออะไรเงี้ย ต่อเขาอะนะคะ ความรู้สึกที่คุณต่อเขา ความรู้สึกหนึ่งที่มันโผล่ขึ้นมาคือคุณดีใจ คุณดีใจที่เขาทักมาคุย เพราะอะไร เพราะคุณคิดถึงเขา และลึกๆ คุณก็รอเขาอยู่ เขารู้ ว่าการที่เขา ยื้อความสัมพันธ์ของเขากับแฟนเขาอะค่ะ มันเป็นการยื้อเวลาจบออกไปในแบบที่ มันยื้อได้อีกไม่นานอะยังไงมันก็ต้องจบ ยังไงมันก็ต้องจบอะเพราะว่าใจเขามันเปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนเดิมเขาไปต่อไม่ได้นะคะคนนั้นน่ะแต่ก็ยังพยายาม ที่จะยื้อเคไม่รู้เขาอาจจะคบกันมานานก็ได้ แล้วคราวนี้เนี่ย ในตอนที่เขาหายไปแล้วเขากลับมาถามคุณว่าเออเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณก็คือแบบคล้ายๆ level up อะ คุณก็เอาเวลาที่แบบเสียใจก็เสียใจแต่คุณก็ยังใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวทำนั่นทำนี่ของคุณแบบอย่างที่เค้กบอกว่าเขาเห็นคุณเป็น The Star ก็คือแบบดูดีขึ้นสวยขึ้นนั่นนี่ใช่ไหมคุณก็คือแบบทำตัวเองให้มันดีขึ้นค่ะคุณทำตัวเองให้ดีขึ้นจนแบบ วันที่เขากลับมา คุณผ่านจุดที่คุณร้องไห้ฟูมฟายมาแล้วอะวันที่เขากลับมา คุณก็เลยไม่ได้ emotional มาก คุณค่อนข้างที่จะนิ่ง และดูว่า เขากลับมาเนี่ย เขากลับมาเนี่ย เขายังไม่ได้พร้อมที่จะ เริ่มต้นใหม่อะไรกับคุณด้วยซ้ำเพราะเขายังไม่ได้เลิกคนของเขา แต่เขามาส่งสัญญาณว่าเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่ตัวคุณบอก เค้กว่าคุณน่า จะบอกเขาไปตรงๆว่า ถ้ายังไม่จบกับคนเก่าๆ ไม่มีทางที่เราจะเดินไปด้วยนะ อย่างที่เค้กบอกว่าทั้งสองคนน่ะเลือกสิ่งที่ถูกต้องทั้งคู่เลยนะคะ อารมณ์แบบเจอคนที่ใช่ในเวลาที่มันไม่ใช่อ่ะ แล้วคราวนี้ตอนเนี้ย คล้ายๆกับว่า ทั้งคุณและเขาอ่ะ อยู่ในจุดที่แบบ คุณก็แบบยังลืมเขาไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้รอเขาอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย ในขณะที่เขาก็คือแบบ เขากำลังพยายามที่จะ คิดว่าเขาจะตัดสินใจ เขาจะตัดสินใจเรื่องของคุณกับเขาและคุณกับแฟนเขา เขาจะตัดสินใจนะคะ หลังจากที่เขาตัดสินใจได้แล้ว เดี๋ยวนะ โอเค สิ่งที่เขาตัดสินใจเนี่ย มันจะกระทบกับ ความรู้สึกเขามากๆ อย่างที่เค้กบอกว่า คนที่เขาคบอยู่อะค่ะ ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เขาไม่ได้รักคนนั้นแล้ว เขารักคุณ พอเขาตัดสินใจ ที่จะมาเลือกคุณ เริ่มต้นใหม่กับคุณ มันเลย เขาเลยรู้สึกแย่ รู้สึกแย่กับตัวเอง ว่า เขาทำให้อีกคนนึงอะเสียใจ เขาเลยรู้สึกแย่กับตัวเอง Nine of Swords แล้วพอเขารู้สึกแย่กับตัวเองเนี่ย เขาก็จะนิ่งเงียบเพื่อรักษาความรู้สึกที่มันแบบ guilty อะรู้สึกผิดอะค่ะที่แบบเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเราต้องไปเลิกเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเงียบรักษาตัวเอง จนกว่าเขาจะแบบ รู้สึกว่า ไอ้ความ guilty นั้นน่ะมันหายไป มันจางไปรอเวลา รอสัญญาณอะไรบางอย่าง เขาอะนะ รอเวลารอสัญญาณอะไรบางอย่างแล้วพอเขามั่นใจแล้วว่า ทุกอย่างในตัวเขาอะ มัน stable มันมั่นคงความรู้สึกเขามันมั่นคงมันนิ่งเขาไม่ได้รู้สึกแย่กับตัวเองแล้วที่เขาเลิกกับคนเก่าๆของเขา อะไรอย่างเงี้ยคือการเลิกกันอะมันคือการผิดสัญญาเหมือนกันนะคิดออกใช่ไหม คนมันคบกันมานานหรืออะไรอย่างเงี้ย พอเขาแน่ใจแล้วอะ เขาจะเข้ามาหาคุณในแบบที่มาพร้อม offer อะค่ะแบบที่ชัดเจนจริงจังเลย ว่า เริ่มต้นกันใหม่ นะ เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม แบบที่ อะไรที่เราเคย คุยวาดฝันหรืออะไรเงี้ยเรามาเริ่มต้นสร้างกันใหม่ได้ไหม แล้วก็ขอให้ไปแบบช้าๆนะ เพราะว่าเขาอะ จะพูดว่าไงดีอะ ถ้าไอความฝันพวกเนี้ยมันคือตึกที่มันสูงและมันใหญ่ ความฝันมันยิ่งใหญ่อะค่ะ ถ้าเขาอยากจะสร้างอาณาจักรกับคุณอะไรเงี้ย พื้นฐานรากฐานอะ ของตึกอะมันจะต้องแข็งแรง เขาก็เลยต้องการที่จะสร้างแบบช้าๆแต่มั่นคง ประมาณนี้ และเค้กมองว่ามันเป็นการดีที่ ตัวเขาเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง คือเขาให้เกียรติคุณอะเหมือนกัน เขาไม่ยอม แม้ว่า คือเขาไม่ยอมให้คุณมาเป็นตัวสำรองหรืออะไรเลย เขาให้เกียรติคุณมากอะ และตัวคุณเองอะก็รู้คุณค่าของตัวเองด้วย คุณเลือกที่จะไม่เป็นตัวสำรองในความสัมพันธ์ของเขา และเนี่ยมันเลยทำให้ทั้งสองคนอะ equal ค่ะ แบบ ศีลเสมอกันอะ มันก็เลยกลายเป็นว่า คุณก็ทำหน้าที่ทำงานทำอะไรทำสวยของคุณไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวเขาก็เห็นว่าคุณก็แบบรู้คุณค่าในตัวเองอะ แล้วเขาก็รู้ว่ายิ่งเวลาผ่านไปอะ เขาก็ยิ่งรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณอะ ความรู้สึกมันยิ่งชัดเจนมากขึ้น ยิ่งไม่ได้คุยกันยิ่งคิดถึง เขาก็เลยเลือกทำสิ่งที่มันถูกต้อง และ มันไม่ผิดที่จะทำตามเสียงของหัวใจตัวเอง เค้กมองแบบนั้นอะนะ แต่เขาก็เลือกคุณ แต่ไพ่ไม่ได้บอกนะว่าคุณให้โอกาสเขาไหม เพราะไพ่หมดแล้ว ไพ่มันจบที่ Seven of Cup โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาฟังจนจบนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ